อาดีเจมาเพลง
ได้เลย เอาไปสิบคะแนน สามพันเลย
อยู่เฉยๆไม่ต้องลง ขึ้นไปทิ้งสี่ตัวไม่ได้ถูกป่ะสามตัวขึ้นไปเป็นตัว วายก็โอเคนะ ไม่ใช่ตัว วาย นะ ต้องมีห้อยท้ายไว้ตัวหนึ่งคอยเก็บบอลโอเคโอเคนะปะ ซ้าย
พี่พี่เจสู้ไม่สู้เออ
ใครพูดอ่ะ
เอาไง
พี่เจสู้ไม่สู้สามครั้ง
เอาเล่น
ใครพูด พี่เจสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ไป
อ่า